ไม่ต้องพิมพ์ซ้ำนะ น้องอะไรไม่รู้ ขอบคุณค่ะคุณตาหน่อยสวัสดีพี่ดาด้วยนะคะ โอ้ตัวจริงสวย ขอบคุณค่ะ อีกสามแดงทุกคน อีกสามแดงมาช่วยกันปิดหน่อยนะจ๊ะ ตั้งแต่ คลอดลูกมาเหมือนผิวไม่ค่อยเนียนแต่ท้องอ่ะ พี่หว่าเอาไปหมดแล้วมั้ง คุณค่ะพี่อ้วน เจอกันค่ะเจอกัน ไปไหน
ไปอย่างใช่ไหม
ผมมาตอนแรกผมสั่งสามอย่างผมไปไม่เป็นเลย ผมไม่รู้ว่ามันให้เยอะ
น้องหรอพี่โอเดี๋ยวจ่ายเอง
ไม่แล้วมาลองว่าตามสั่งมาไอ้ลงทำอะไร ส่งงานก่อน ที่เก็บไปนั่งทำไปเด็กต่อ เดี๋ยวไปโคราชเราค่อยไปถ่ายที่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งเดี๋ยวมัน
คลอดแล้วน้ำหนักลงบ้างไหมลงอยู่ค่ะก็ลงเป็น10 โลเลย ลงมันลงน้ำหนักก็เท่าเดิมแล้วเท่าเดิม ก่อนที่จะท้องอ่ะ ก็น้ำหนักเท่านี้แหละ แต่ว่าพุงยังไม่ลง <laughs> พุงยังไม่ลงดี มาช่วยส่งกำลังใจบ้างนะคะวันนี้ สวัสดีพี่กุ้งพี่น้อง
นี่มันทำกินนี่
ๆมาช่วยส่งแรงใจกัน ช่วยเป็นกำลังใจให้คุณน้อยหนาบ้างนะคะ วันนี้เล่นเรื่องอะไรวันนี้อาญาลักษ์ค่ะ ส่งท้ายด้วยอาญาลักษ์ โอ้โหขอบคุณค่ะพี่วราพร ใช่ค่ะพี่แจมราชบุรี กินยาสตรีเป็นโลเยอะๆอาบน้ำเปล่าๆว้าว กินยาสตรีเหรอขวัญไม่เคยกินเลยอ่ะ มันเหมือนเหล้าปะยาสตรีเป็นโล
มันมีแอลกอฮอล์ผสม
ถ้าเรา
มันมีแอลกอฮอล์ผสมหน่อยหนึ่ง
พี่ดวง สวัสดีพี่ดวง <laughs> โอเคเลยพี่หนึ่งทำผัดไทยให้ลูก สวัสดีพี่ดวงนะคะ
เดียวรู้เรื่อง
โอเคจินนี่
พาหมุนข้าง
เหมือนพระที่กินในนั้นน่ะไอเสือนั่นน่ะ
กลายเป็นลำดอง
ไม่เคยกินหรอกขวัญไม่ค่อยกินอะไรแปลกๆ
เคยกินครั้งหนึ่งโอ้โห หลับทั้งวัน
ไม่ค่อยได้กิน
เหมือนคนหลับอยู่แล้วหลับ
ผมก็จะเตรียมเมา
แอลกอฮอล์ผสม
ยาแก้ไอตามสันดาวอีกนะ
มาเป็นกำลังใจกันนะคะโอ้ยอีกสามแดง
มีแอลกอฮอล์ 5% เอาอยู่ร้านยาทำอยู่เขาถือให้เด็กไม่กิน
สามแดงเราไม่ขึ้นเลยเหรอทุกคน
โอ้
เยอะแล้วเนี่ยแต่ยัง
บอกเลยอะ
กินอะไรคนละชิ้น
เนี่ย มัน
มันเหมือนไม่เยอะเนาะในลูก
เยอะเยอะที่ไหนยกที่สั่งเนี่ยที่ไม่กินไม่เคยหมดเลยสักครั้งอ่ะมาทีปกติแบบ กินคนยัดกินยัดกันมากเลยนะแต่คนจะกินไงก็กินไม่หมด
ขอนางฟ้ามาช่วยปิดหน่อยค่ะ เป็นสามแดง
พอกับไอ้นี่เนี่ย
มีแม่ก็น่าเป็น
บอกว่า
ยิ้มใหญ่เหมือนเดิม
แล้วก็ โรงแรมผมมีเวฟไง โรงแรมผมมีเวฟอะไรกินหมดเราห่อไปกินโรงแรมได้
เพื่อนบอกว่าเขาอยากยิ้ม